อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแจ็คกระโพอยากจะโดนอยากโดนจนแกอยากเป็นแทนมันบอกโรงพยาบาลไม่ให้อยากกันไม่นานบวช
เอานะตัดนะ
วันนี้หนูจะมารีวิว
เฮ้ย
หนูจะมารีวิวรถของหนู
ถึงไวมากอะ
เรื่องไรมากเลยนะ
บอกหนูสั่งเมื่อวานของถึงวันนี้เลย
หนูสั่งแม่วันของหนูวันนี้กับของแม่วันนี้เลย
นอนคืนนึงของถึงเลย
มาถึงจริง ได้
สีอะไรสีอะไร
สีอะไรสีอะไร
ดีได้ดีได้
นี่นี่นี่ดูดูดูสีอะไรหันหน้ามา
แล้วพี่สั่งสีอะไรมา สีอะไร
สีอะไร อู้
พี่เขียวมิ้น
เออเจ๊อยากดูฟันนู่นสีเขียวมิ้น
เขียวมิ้น หนู นั่นเอง
นู่นเอาให้กล่องดูนู่น
เอ๊ะอันนี้คือที่ขับ มีไฟด้วย
ต้องให้พี่ฟันประกอบไหม
นี่ มันเป็นแบบนี้นะ แม่น้อง
อ่ะหนูเอาอันนี้ไปก่อนแล้วกัน <laughs> รอ เนี่ยมาเร็ว เออ สีเขียวเหนียวซับ
ไม่ใช่ว่าของหนูนะคะทุกคน
รถอันแรกของหนูนะคุณชน ตอนเด็กๆหนูไม่มีเลยตอนโตมาแม่ซื้อให้ แม่ป้าซื้อให้ ก็ใจ นี่ไงอย่างนี้ มือลื่นตรงนี้เป็นที่จับใช่ไหม
นั่งดูนี่ นั่ง นี่ เฮ้ย
อันนี้
แล้วลุงขับได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
เนี่ยเหรอ
มี
ได้
อันนี้มันต่อยังไง
จะโอนเงินเดือนทำงาน เงินเข้านะ นี่ไปขอเงินพ่อใหญ่เลย
จะต่อยากเลยนะ
ไม่ยาก
ใกล้เสร็จแล้วเหรอ
จะเสร็จแล้ว
ไปนี่
ฮะ
สองคนก็หมดมาเยอะแล้วเนี่ย
ไปขอเงินเดือนพ่อใหญ่เงินเดือนพ่อใหญ่ออกแล้ว
ไม่เอา
ไปเร็ว
ไปเดี๋ยวพ่อใหญ่ก็ต้องจ่ายค่าเทอมให้หนูอีกค่าเรียนให้หนูอีกบอกไง
เออเดี๋ยว
ไม่เอา แล้วนะคะเหลืออีกอันหนึ่ง
รวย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 ดิ
เรื่อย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  เรื่อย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 แปะแปะ
<laughs>
อันนี้คืออะไร
โอ้
ว้าว มีไฟ
น่ารักรถตะปุกตะปิ๊ก อ๋อใช้เท้าเหยียบมีเบรกไหม
อ่ะปิดกันลูกปิดกันนะ เดี๋ยวลุงเสร็จบอกให้ ยอด
สุดยอด นี่
เหมือนรถลุงฝันเลย
นี่
เหมือนกันเลย
แต่ไม่มีข้างๆ
ของลุงฝันไม่มีพ่วงข้าง
แน่ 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 เสร็จแล้วเหรอ
ยังลูกอีกหน่อยเดียวนี่
อ่ะ
นี่มีกระจังหน้า ป้าเมย์มาวันไหน
ไม่รู้
ถามลุงฝันดิ
ว่ามีวันไหนต้องจะใส่ตะกร้าได้ไหม นี่แน่
ป้าเมย์มาวันไหนพรุ่งนี้ไหม
แน่
เฮ้ยวันหยุดเขาวันไหน
อู้อีก6 วันนะน้องกิน
อ๋อ
กลับวันไหนกัน
มีตะกร้า
ยังจะรอกินวันเกิดพ่อรอมี
อ๋อ
ตะกร้ามันต่ออย่างไงนะ
ทำก๋วยเตี๋ยวกิน
นี่ถุงขยะไว้เก็บให้หน่อยป่ะเนี่ยนี่
นี่เอาถุงใส่ลังให้หมดเลยค่ะลูก
เนี่ยเก็บใส่ถุงรวมกันให้หมดเลยลูก
เก็บใส่ลังเลยค่ะโยนใส่ลังใส่ลังค่ะ
ไม่รู้ตัวหนูจะเต็มเลยเหรอ
เออ <laughs> อึ๊บ
ไปเร็วไปเร็ว จังโดนนะ จริง แน่แน่ แน่
ไหนลูกแป๊บนึงแป๊บ
จะรีบอะไรเอาตุ้ลงลุงฝันกันมาบอกพี่ๆเขาหน่อย มีกี่สีคะ มีสีอะไรมั่งสีแดง สีเหลืองเขียวมิ้นท์สีชมพู
สีแดงนะ
แล้วก็สีกลมเนาะ อันของเฟนดี้สีอะไรคะ
ของเฟลลี่สีมิ้นท์
มิ้นท์เหรอ เขียวอะไร เขียวมิ้นท์
เขียวมิ้นท์ ว้าย
กระจังน่ารักมาก
แม่เดี๋ยวจะยกล้อแบบนี้นะ
อย่าพึ่งนั่งค่ะ
ว้าวแน่
เฟนลี่อย่าพึ่งนั่ง เดี๋ยวให้ลุงฝันไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวลุงฝันไอ้นี่ตูดจี้จี้จี้ไถตูดเลยเหอะ
แม่มา เฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีรอยฉีกนะ
<laughs> เดี๋ยวขับชนเชียวโถ
นี่มีกระจังข้างหน้าด้วย
แล้วก็มีข้างหลังด้วย
จับไว้จับไว้จับไว้
ไม่ได้จับค่ะ
เดี๋ยวนั้นไว้นะนั้นไว้นะ
My family went camping.
มีเสียงเพลงด้วย นี่นี่ของลุงอ่ะ ของลุงฝันนะคะ
โอ้ยโดนนาน
ว่าเจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
แล้วมันเปิดไฟข้างหลังได้ไหม
ว่าอย่างนี้แล้วแม่ให้ไปทำงานแล้วไม่อยากจะทำ
เนี่ย
<laughs> เดี๋ยว
นู่นไปทางนู้นไหม
นู่นพี่ฝ่ายนับเข้าบ้านให้หน่อย
ถอยหลังถอยหลัง ไป
มันเหยียบถอยหลังได้ใช่ไหม
ได้
ไหนเฟเล่ นี่ไหนบอกระบบหน่อยได้ไหมคะอันนั้นคืออะไรคะถอยหลังแล้วถ้าเดินหน้าล่ะคะ ไหนรีวิวรถหน่อยมีกระจังข้างหน้ามีไฟหน้า แล้วก็มีพ่วงข้างไว้นั่งใช่ไหมคะ ข้างหลังล่ะคะ
ข้างหลังก็มี
โอ้ยมีไฟท้ายเขียนว่า Holiday นี่
ไม่มีคน
มีไฟท้ายมีกระจังท้าย ไหนระบบตรงนี้ล่ะ ไหนอันสีแดงคืออะไร ปุ่มสีแดงคือสวิตช์เปิดปิด ใช่ไหม
แล้วมีเพลงด้วยนะ
มีเพลง
My family went camping.
ลำโพงดังด้วยนะ เสียบแฟลชไดรฟ์ ได้
I threw a book.
นี่
อ่ะเสียบสาย USB ได้
ถ้ามันแบตหมดก็ชาร์จแบตเลย
ได้ค่ะแล้วก็มีปุ่มถอยหน้าเดินหน้าถอยหลังอันนั้นเดินหน้า
อ้าวเอาแม่ทำไมมันไปไม่ได้
เฟลลี่ยังไม่ได้สตาร์ทอะค่ะ
อ้าวเอาลืม
อ่ะนู่นเลี้ยวไปหน้าบ้าน เฟลลี่เลี้ยวไปหน้าบ้าน
เอาหลังกันนะ
อ่ะถอยหลัง
ไป สองคันเลยมา
นอนของลุงฝันอีกคันหนึ่งอ่ะเฟลลี่เลี้ยวไปหน้าบ้านเลย
เดี๋ยวไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวดิก็กดเดินหน้าสิลูก ว้า
เดี๋ยววางไว้ก่อน
เลี้ยวไปดิขับเป็นปะเนี่ย
เย้ มาเด็กข้านั้นนะ
ก็มาดิขาก็มาดิขา
ชน ถอยหลังก่อน ไป เดินหน้า เดินหน้า ไป ว่าแบตมันอ่อนเนาะเราต้องชาร์จแบตก่อนจริงๆมันวิ่งไวกว่านี้แต่เนี้ยเหมือนแบตมันอ่อนเนาะพี่ฝัน
ได้แบบนั้นก่อน
แบตมันอ่อนค่ะเบลลี่ นี่เหมือนของลุงขวัญเลยไหนจอดคู่กันหน่อยค่ะ
เอ้ยไงน้องสาวไปไหนจ๊ะ
<laughs> ให้พี่ไปส่งไหมคะ
เขานี่ รถเป็นที แต่นี้มันมีสองอัน
เหมือนกัน นี่คือเวสป้าน้อยใส่พ่วงข้าง อันนี้ อันนู้นคือเวสโป้ง อันนี้คือเวสป้าใช่ไหม อ่ะถอยหลังหน่อยค่ะ
เฮ้ยกดอันนี้สิลูก
กดสวิตช์ค่ะ
เดี๋ยวมันอ่อนไปมันอ่อน
แบตมันใช่แบตมันอ่อน
ทำไปไม่ได้
ใช่
ใช่ใช่
มาหันหน้ามา
เหมือนอีแต๊ก
ใช่เหมือนอีแท็ก เอาหรือยังคะ แม่ถ่ายรูปนะหนึ่งสองสามเฟรนลี่มองแม่หน่อย
นะจับมือจับมือ จับมือก่อนนี่ข้างนู้นข้างนู้น
เอ๊ะ อย่างนี้ ไปแล้วเหรอ อ่ะไปเอาไปเก็บ
บายบาย
ไปชาร์จแบตไป
มาชาร์จแบตก่อน
บายบาย
แบตอ่อน
ไม่อยู่อยู่ในคุก
เอาเร็วๆสิรถอะไรเนี่ยช้าจัง
รถเด็กอะ
รถอะไรเนี่ยช้าจัง
ขอฟังเพลงหน่อยได้ไหม
ดูทางค่ะ บอกลุงฝันจริงๆจริงๆมันไวกว่านี้
รถอะไรช้าช้า
ยังไม่ได้ชาร์จแบตแบตหมด